บีบบักนาว ใส่ปลาแดกตอนพี่น้องจ๋า พริกป่นลงโฮย ข้าวเหนียวจ้ำ เบ้ย อิหยังสิแซ่บปานนี้ กับแกงหน่อไม้ แกงแล้วก็สิแบ่งไว้กิน เอาไปให้คุณยายเนาะ เบิ่งเหี่ยข่อย เหี่ยย่อย <laughs> น้ำมันพรายไหล <laughs> น้ำมันพรายไหลแล้ว เอ้ย พี่น้องฝั่งสำโรงว่าจั่งใดเนาะ คิดฮอดอยู่เด้อ ยังบ่ได้ไปหา บ่ได้ไปหา บ่อยากนั่งรถสองแถว บ่อยากนั่งรถอีหยังหรอก มันวิน <laughs> เป็นวินเป็นเวียนเนาะ แต่ป๋านิดอยู่ไกลๆ ก็ยังบ่ได้ไปหาอยู่ แต่ว่าอีกสิ้นเดือนนี้ละ บ่แม่นสิ้นเดือนนะ สิ้นเดือนหน้าพุ้นละ <laughs> อีกจักเดือนก่อนจั่งสิไปหาเพิ่น ไปเล่นนำ <laughs> คิดฮอดเบิดซุคนเนาะจ้ะ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ แกงแล้วก็สิแบ่งไว้กิน ยกไปให้คุณยายเฒ่ากินนำ แกงบ่ใส่บักพริก ยายเฒ่ากินบ่ได้ อยากซดน้ำฮ้อนๆ ว่าซั่น ว่ายายเฒ่าก็ได้ <laughs> ทำตัวให้อารมณ์ดี อย่าเฮ็ดให้เจ้าของนั่งเศร้านั่งหมอง มีหมู่มีพวกในคลิปเรียว คุยกัน เว้ากันไป แค่นี้ล่ะจ้า